ค่ะอันนี้ก็หมูสดๆเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆประมาณชิ้นนี้นะคะ แล้วก็จะมาใส่ มิ้นนะคะ ใส่ แกง ผงกะหรี่นะคะผงกะหรี่ แล้วก็มาใส่ อีก พริกไทยนะคะ พริกไทยหยอดลงเข้าไปนะคะ ใส่พริกไทย แล้วก็ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมาใส่อีก แม็กกี้นะคะ ใส่แม็กกี้เข้าไป นี่ค่ะ ใส่แม็กกี้เข้าไป นะคะ ใส่แม็กกี้แล้วก็มาใส่อีก ผงชุดไก่นิดนึงนะคะ ชุดไก่ แล้วก็ ผงชูรสนะคะ แล้ว ก็ น้ำมันหอยนะคะ ก็เลยมาหมูเกาคนคนคนอย่างนี้นะคะ ค่ะ นอกจากคนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพาเอามาใส่แช่ในตู้เย็นเลยนะคะ มาแช่ในตู้เย็นนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ